หกหกเนี่ยเป็นเลขภาษาจีนว่าจั่วเยซึเลข double แต่เลขนี้เลขเต็มเขาจะเลขเต็มไหมเวลาไปเติมน้ำมันอ่ะอ่าได้เนี่ยเขาจะเอาเป็นเต็มยอดนะเลขเต็มเลขเต็มนี่ก็เหมือนกันเมื่อกี้พอดีใครถามเลขอะไรนะสิบหรือว่าเลขอะไรเนี่ยเลขพวกนี้เลขเต็มเนี่ยก็เป็นเลขพิเศษเหมือนกันแต่เลขพวกนี้มันต้องรอมันต้องรอเวลารอแบบว่ามันสุกงอมรอเวลาเนี่ยรอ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 มันจะบรรลุธรรมช้าแต่เลขหนึ่งหนึ่งสองสองสามสามเนี่ยมันจะแบบว่าถ้าถ้าปฏิบัติธรรมพวกนี้จะบรรลุธรรมเร็ว
มันคูณสอง
อ่าใช่
พลังมันคูณสอง
ใช่อันนี้มันศูนย์อ่ะเพราะมันมีศูนย์ขั้นกลางของมันมันว่างเปล่าเหมือนกันเอ่ออย่างกับเพื่อนอาตมาอะไรอาตมาเนี่ยพวกเขาไปทำอะไรไปสอบอะไรปุ๊บเขาได้หมดเลยแต่อาตมาเนี่ยเห็นไหมรหัสสามศูนย์สามโอ้มันยังไม่ระเบิดมันยังไม่ถึงจุดระเบิดอ่าถ้ามันระเบิดมาปุ๊บนะมันไม่ไม่ไอ้เลขพวกเนี้ยเอ่ออาจจะสู้ไม่ได้เหมือนกันสองสองสี่สามสามหกเอ่อสี่สี่แปดพวกเนี้ยพวกนี้ก็ไม่ธรรมดาอย่างตอนหลังอาตมามาถอดรหัสภิกษุณีที่สือจี้เนี่ยนะเขาก็รหัสอะไรนะสามศูนย์สามเหมือนกันเขาเกิดเนี่ยก็ปีเดียวกันอาตมานะแต่เขาเกิดปีหนึ่งเก้าสามเจ็ดเดือนเดือนหกหรือเดือนห้าเนี่ยนะเดือนห้าสิบสี่หรือว่าอะไรเนี่ยสิบสี่ว่าเท่าไหร่ยี่สิบยี่สิบหกสิบยี่สิบยี่สิบห้าอ๋อใช่นะถ้าจะมาจำไม่ผิดใช่ละศูนย์ห้าอันนี้ยี่สิบใช่ไหมอันนี้ยี่สิบห้ายี่สิบห้าสามสิบเออใช่เนี่ยเขาเขาเกิดประมาณนี้นะก็เอ๊ะทำไมคนนี้เป็นเลขนะแล้วก็แล้วเราไปดูนะคนรหัสสามสามศูนย์สามเนี่ยมันถ้าเราไปเจอเนี่ยมันจะมีอะไรแบบว่าพิเศษแต่บางคนบางคนเนี่ยยังไม่ระเบิดอย่างกับของคุณคุณแอมเนี่ยเห็นไหม
อืม
อ่ามันยังไม่ระเบิดโอ้ถ้ามันระเบิดมานี่ปุ๊บนี่คุณแม่นี่อยู่ไม่ได้เลยอาจจะไม่อยากจะโอ้โหนี่จะอื้อหมดเลยตึง อันนี้นะคือว่าเหมือนกันไอ้ไอ้จะมาเมื่อก่อนที่ยังไม่ระเบิดนะมันก็รู้สึกว่าเราเป็นคนแบบอ่ะอันนี้ไม่มีอะไรมันเหมือนกับคนธรรมดาธรรมดาโอ้แต่พอระเบิดมาปุ๊บเนี่ยโอ้เราไปไหนไปไหนปุ๊บมันจะอ่าออร่าราศีแล้วมันจะไปดีกว่าคนอื่นอ่ะอ่าคนอื่นจะสู้ไม่ได้ไม่ว่าไปยุโรปก็ดีไปไหนก็ดีมันจะมีออร่าของมันเองอ่ะเลขสามศูนย์สามเนี่ยถ้ามันได้ระเบิดแล้วนะก็เหมือนกันสองศูนย์สองสามศูนย์สาม สี่ศูนย์สี่พวกนี้จะพิเศษมากอ่าคนคนเขาว่าคนแต่มันจะช้ามากนะมันจะอ่ามันจะเหมือนกับต้มอะไรที่อร่อยจะต้มต้มที่มันหมูเปื่อยๆเขาต้มเลยนะมันต้องใช้ไฟอ่อนๆค่อยๆค่อยๆตุ๋นค่อยๆสายสี่ห้าชั่วโมงปุ๊บโอ้โหตุ๋นออกมาถึงจะอร่อยอ่า
แล้วแล้วมันมีบอกไหมครับว่าตอนไหน
ตอนไหนไม่บอกมันเหมือนกับผลไม้สุกเนี่ยมันจนสุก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 งอมมันถึงเวลามันก็ต้องร่วงไปโดยบรรยายมัน
คือเพราะ
ใบไม้ก็เหมือนกันมันมันเขียวเนี่ยมันไม่ร่วงใช่ไหมลมพัดก็ไม่ร่วงแต่พอถึงมันมันมันแบบว่ามันถึงเวลาปุ๊บมันจะร่วงมันก็ต้องจำเป็นต้องร่วงนะไอ้ไอ้พวกเนี้ยสามศูนย์สามสี่ศูนย์สี่สองมันไม่ไปต้องไปเนี่ยมันรอเวลาแค่นั้นแหละ
อ่า อย่างของคุณแอมอย่างเงี้ยครับ คือถ้าถ้าถ้าเป็น คนที่มาดูกับเราเขาก็ต้องถามว่าแล้วเมื่อไหร่แล้วเราจะไกด์เขาได้ไหมครับว่าเนี่ยรหัสของคุณมาแนวเนี้ยคุณต้องไปประมาณแนวไหนอะไรเงี้ย
อ๋อมีด้วยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาตอนเปลี่ยนแปลงเราจะมาบอกเนี่ยเห็นไหมหนึ่งแปดเก้า
ถูกไหมฮะ อ๋อ
หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งอ่าหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นบอกว่าหนึ่งแปดเก้าเนี่ยมันจะเป็นสุดอะไรละสุดขั้วของมันละเครียดหรือว่าอะไรเนี่ยสรุปละมันจะไปไปถึงถึงจุดจบของมันละไม่มีทางไปแล้วคือมันว่าถึงมุมไปนี่ละมันไปไหนไม่ได้ละมันอ่า
ก็เป็นไกด์
อ่ามันมันอันนี้ไม่ได้ละมันต้องหาทางออกละมันไปไม่ได้ละมันต้องหาเจาะรูออกให้ได้เออเนี่ยพอออกรูปุ๊บอ่ามันก็จะอะไรนะทะลุละอ่าเนี่ยไม่ว่าสามศูนย์สามอ่าไม่ว่าเลขอะไรเนี่ยมันก็จะถึงอันนี้มันอ่าอ่ะต่อไปอ่าสี่ศูนย์สี่เลขพวกนี้ก็เลขพิเศษนะเลขเต็มนี่ก็เลขพิเศษเหมือนกันถ้ามันได้ระเบิดเนี่ยไม่แพ้สี่สี่แปดไม่แพ้อ่าอะไรนะสองสองสี่ <coughs> โอ้อาตมาก็ถ้ามาคุยประวัติอาตมาอะไรมาก็ไม่ธรรมดาอาตมาเล่าให้ฟังนี่วันหนึ่งนี่ไม่จบอันนี้ขนาดไม่ได้เล่าเท่าไหร่เนี่ยแซงๆเข้าไป
ไม่ได้เล่าเลย
ไม่ได้เล่าเลยนะ
ขนาดพระอาจารย์พูดไม่เก่งนะ
สรุป ฮะฮะ
ขนาดพระอาจารย์พูดไม่เก่งนะ
ใช่นะพูดไม่เก่งใช่ เมื่อยมือเลย โอเคสิบโมงแล้ว อ่ะเดี๋ยว เราจะมาขึ้นอะไรนะตารางเก้าชีวิตเอาเลขสักตัวหนึ่งกันดีกว่านะเดี๋ยวสักตัวหนึ่งแล้วค่อยพักเบรกนะเห็นไหมตอนนี้ยังไม่ถึงสิบโมง
ตารางชีวิตเก้าสิบเก้าปีเหรอฮะ
อ่าใช่ใช่ใช่อ่ะตารางเก้าสิบเก้าปีเรามาเช้านี้เราเอาแค่ตารางเก้าสิบเก้าปีให้จบก็แสดงว่าเราไปได้เร็วแล้ว
ใครมีปากกา
อ่ะมีใครมีอ่าเออปากกาไฮไลท์ไปไหนหมดอ่ะ
เดี๋ยวหนูไปเอามาใหม่
ซื้อปากกาแดงอันนี้มาแต่ <laughs> ลืมไฮไลท์ไป
มีอยู่ค่ะพระอาจารย์ลืมหยิบ
อยู่ในอยู่ใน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 กระปุกกระป๋อง
หนูไม่ค่ะพระอาจารย์อยู่นู่นค่ะหนู
เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมมาก็แล้วกัน
เปิดหน้าด้านบวกก่อนนะครับ เปิดด้านบวกก่อน เช็คดู เช็คดูว่าตรงกับวันเดือนปีเกิดเราหรือเปล่าบางคนผิด
อ่ะ ใช่ ใช่ใช่เขียนเขาเขียนถูกไหม
ด้านบวกด้านลบเช็คดูว่าวันเดือนปีเกิด
หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้าหกหกนะโดยเฉพาะอันนั้นจะผิดบ่อยนะ
อืม
เจ็ดเจ็ดกับหกเจ็ดหก อืม โอเค อ่ะเจอหรือยังไปดูเลขตัวแรก <coughs> เราจะไปหาเลขสองสองสี่กันทั้งด้านบวกด้านลบอายุเท่าไหร่ หาเจอหรือยัง ของหมอรถนี่ไม่ต้องไปหาไกลอันที่อันแรก
สองสองสาม
อายุที่หนึ่งก็เจอแล้ว
สองสองสี่อยู่นี่
ไม่เจอครับอาจารย์
ฮะเจอสิ
นะครับวงไว้
อายุหนึ่งขวบ
คลิกไว้
ปีปีลบไปไหม
อ๋อ
อ่าสองสองอันเลย
นี่ไงสองสองสี่ไม่ใช่นี่ไง
เมื่อกี้เขาบอกให้เอาปีบวกมา
ได้ได้อ่าเนี่ยสองสองสี่หนึ่งขวบ
เออแล้ว
อ่าแล้วมาดูปีลบอีกอ่าปี
แล้วมาดูปีนี้
เจอแล้วค่ะแต่คงไม่อยู่แล้วล่ะถึงอา
ลบก็สองสองสี่เลย อันนี้นี่
เก้าสิบสาม
เท่าไหร่
ห้า
ห้าสิบอ่าโอเค
อายุผมจะมีแค่ห้าสิบ
มา
ไม่ใช่
ดูตัวแรกเลย
อ่าของหมอรถนี่เมื่อกี้ปีปีบวกเท่าไหร่นะปีบวกห้าสิบ
นี่
ครับ
ปีลบหนึ่งขวบอ่าอายุหนึ่งขวบเอาอายุมาก่อนเอาอายุอ่า
ไม่มี ร้อยสองสามสี่อยู่ไหน
ของคุณแม่โจ้อ่ะ
เออนี่
บวกนี่เก้าสิบเก้า
รวมไว้
ไม่ไม่ไม่เอาเอาอันแรกดิอันแรกเดี๋ยวดู
อันเนี้ยค่ะ
สี่สองปี
อันแรกเลยเดี๋ยว
เก้าสิบเก้า
สามหนึ่งสี่สามหนึ่ง
อันนี้กี่ปี
โอ้โหเก้าสิบเก้าเลยเหรอ
สี่ครับ
อ่ะ บวกบวกเก้าสิบเก้า
สามสิบเก้าสี่เอาสามสิบเก้าบวกกัน
อ่ะลบอ่ะ
ลบนี่
กับสี่สอง
กาแดง
สี่สิบสี่ห้าสิบสาม
ยังไม่เสร็จ
เอาอันแรกนะเอาอันแรกนะ
อันแรก
หนึ่งสอง
อันแรก
อันแรกนะรู้ไหมโอ
เอาสามเอาสามสิบสาม
อ่าสี่สิบสี่โอเคโอเคได้ละสี่สิบสี่อ่า
เก้าสิบสาม
อันแรกสี่สิบสี่
สองสองสี่
โอ้โห อ่ามีไหมมีไหมอ่ามีหลายคน
มา ด้านลบนี่
ของคุณซ้ายเจอหรือยัง
อายุเจ็ดสิบเก้า
อันแรกนะ
บวก
เดี๋ยวนะ
เอาสี่สี่บวกเก้าสิบสาม
สองสองสี่เจ็ดสิบเก้าปีบวกปีลบ
เราหารสอง
ปีบวกโอเคเจ็ดสิบเก้าเนาะโอเคนะเจ็ดสิบเก้า
ใครยังไม่เข้าใจครับ
อ่าแล้วก็ปีลบอ่ะ เปิดไป
นะ
สี่ดูนะ
เจอแล้วยัง
นี่นี่นี่
เจอแล้วยังสองสองสี่
นี่นี่นี่ขึ้นมา นี่อ่า
เท่าไหร่สี่สี่
หกหกสิบเก้า
ด้านเนี้ย
หกสิบเก้า
เอาเอาสี่
โอเคนะอ่า
เอาสี่สี่บวกเก้าสิบเก้า
ทางคุณแอมกับอันนั้นน่ะโอเคยัง
อ่าบวกเก้าสิบเก้า
หารเท่าไหร่นะคะ
หารสอง
เอาแปดสิบเอ็ดสองอันบวกกัน
เอาเอามารวมกันใช่เอามารวมกัน
นี่รถมีประกันเอ็นคำยังคะ
มารวม
อ่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนกันใช้สอง
มารวมกัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันเดี๋ยวช่วยขีดให้ก็ได้คนไม่เยอะอ่า
เอ๊ะทำไมสีมันเหมือนกันนะ
อ่ะเรามาดู
สี มันไม่เหมือนกัน
อ่าเท่าไหร่ ของคุณแม่เท่าไหร่อ่าเก้า
ยังไม่
ร้อย
ร้อยสี่สิบสาม
ร้อยสี่ร้อยสี่สิบสาม
ร้อยสี่สิบสาม
ร้อยสี่สิบสาม หารสองได้เท่าไหร่
เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า
เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าอ่าโอเคนะเดี๋ยวเราจะมาดูช่วงเจ็ดสิบเอ็ดจุดห้ายังไม่ถึงใช่ไหม
ตัว เดี๋ยวเดี๋ยว ยัง
อันนี้ยังไม่ถึงเอาของหมอรถนี่ห้าสิบบวกหนึ่งได้เท่าไหร่ห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ดหารสอง
เนี่ยเนี่ยหันมาใช้กับเพื่อนนี่นะคะ
ได้เท่าไหร่
ยี่สิบ
ยี่สิบ
แม่แม่หันมาใช้กับเพื่อนนะคะ
ยี่สิบห้าจุดห้าหรือเปล่า
เดี๋ยวพระอาจารย์คนไม่เยอะเดี๋ยวพระอาจารย์จะ
ฮะ ยี่สิบห้าจุดห้านะ
หารสองสองสองสี่สองห้าสิบครับยี่สิบห้าครับ
ใช่หรือเปล่า
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าจุดห้า
ยี่สิบห้าจุดห้าอ่ะเรามาดูอายุยี่สิบห้าจุดห้า
เดี๋ยว
อ่าอันนี้ของคุณใช้
หนึ่งร้อยสี่สิบแปด
หนึ่งร้อยสี่สิบแปด
หารสอง
โอ้ยใช่หรือเปล่า
หารสองเหลือเจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบสี่
เหลือเจ็ดหารสองเหลือเจ็ดสิบสี่ผ่านหรือยังตอนนี้
ยังไม่
ยัง
ยังไม่ผ่านโอเคแล้วมีใครไหมของคุณอันเนี้ยเท่าไหร่
ห้าสิบเจ็ด
ห้าห้าสิบเจ็ด
ผ่านแล้วได้ห้าสิบเจ็ด
ห้าเจ็ดกับอะไรรวมกัน
จริงๆร้อยสิบสี่หารสอง
ร้อยร้อยร้อยสิบสี่ใช่ไหมหารได้ห้าสิบเจ็ดใช่ไหม
ใช่
อ่าโอเค
ขอบคุณค่ะ
ของคุณแอมอ่ะ รวมแล้วได้หารได้เท่าไหร่
แปดสิบสอง
ห้าสิบ ฮะ รวมได้แปดสิบสอง
รวมได้ร้อยหกสิบสี่
รวมได้หกสิบสี่
ร้อยหกสิบสี่
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบสี่โอ้โหทำไมเลขสูงขนาดนั้นร้อยแต่อายุร้อยหกสิบสี่เลยไกลไกล หารได้แปดสิบสองใช่ไหม โอเคจะไม่ถึงโอ้มีแต่คนไม่ถึงนะคนที่ผ่านไปมีไหมคุณคุณคุณโออ่ะ คุณโอผ่านไปหรือยังอยู่ตรงไหน
ผ่าน ยังไม่ผ่านค่ะหกสิบแปดจุดห้า
เท่าไหร่ หกสิบแปดจุดห้า
อืม
อ่า ยังไม่ผ่านอ่ะแล้วคุณไวไว
ยังไม่ได้ท
โอ้คุณไวกำลังนั่งลอยไปไหนไม่รู้โอ้แต่มาก็เป็นหนีเที่ยวไหนไม่รู้รีบกลับมา <laughs> คุณไวนี่ชอบหนีเที่ยวนะนั่งเออเลย บอกให้ทำยังไม่ทำเลยแสดงว่าต้องมาอีกรอบหนึ่ง
อันเลขสองสองสี่ในปี
ทีแรก
ปีแรก
ปีแรกกันนะอายุเท่าไหร่
สองสองสี่อยู่ไหนโอ้โห
นี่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 อายุสี่สิบยี่สิบสี่โอเค
สองสองสี่
ยี่สิบสี่
เปิดอีกอันหนึ่ง
อ่ะเปิด
ยี่สิบสี่
สองสองสี่ปี
ทำอะไร
ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่เหมือนกันอ่ะอ๋อใช่สามห้าแปดเหมือนกันก็มาหารครึ่งก็ได้เท่าไหร่
ำได้ยี่สิบสี่
ได้สิบสี่เหมือนกันโอเค ยี่สิบสี่ผ่านไปแล้วโอ้แต่ละครชีวิตนี่โอเคเลยอ่า <coughs> บอกให้เราไปทำการบ้านก็ลืมไปลืมบอกเมื่อวานเนี่ยนะไม่เป็นไรเดี๋ยวมานั่งคิดเนี่ยเดี๋ยวพักเบรกเนี่ยเดี๋ยวให้เราคุยที่ยี่สิบสองจบแล้วให้เราเป็นเวลาสักสิบสิบนาที <coughs> โอเค ในตารางคลื่นเก้าชีวิตเนี่ยขอยืมแป๊บเดียวโชว์หน่อยนะตารางคลื่นเก้าชีวิตของเราเนี่ย มันเหมือนกับอะไรนะละครชีวิตอะนะมันมันจะมีผู้กำกับใช่ไหมตอนนี้เราจะมาเป็นผู้กำกับในชีวิตของเราเองว่าในชีวิตของเราดุเดือดที่สุดคือปีไหนอายุเท่าไหร่ สมมติว่ามันตกสองสองสี่เนี่ยเราเอาปีสองสองสี่ปีบวกปีลบมามาบวกรวมกันแล้วมาหารด้วยสองนะมาหารด้วยสองมันได้ตรงข้ามอะไรมันจะตรงสองสองสี่อ่าเราเราเรามาถามหมอรถเห็นไหมหมอรถที่ผ่านไปแล้วใช่ไหมอายุยี่สิบห้าจำได้ไหมเหตุการณ์ ฮะ ตกใจฮะอันนี้ยี่สิบสี่จำได้ไหม
ไอ้เป็นเดินกับนักการเมือง
เดินกับนักการเมืองนะ ดูเดือดไหมตอนนั้นปีนั้น
ก็ ดูเดือด
ดูเดือดนะอ่าที่จริงสองสองสี่นี่ภาษาภาษาบ้านๆเขาเรียกว่าเป็นปีปฏิวัติอ่า เป็นปีปฏิวัติปีเปลี่ยนแปลงปีที่ว่าถ้านักร้องก็อย่างอย่างลิซ่าเนี่ยโอ้โหแบบว่าอยู่ๆไปอะไรนะไปดังที่เกาหลีเมืองไทยเนี่ยถ้าอยู่เมืองไทยเนี่ยไม่ดังพอไปร้องเพลงเข้าค่ายนั่นปุ๊บโอ้โห ดังระเบิดเลยคืนเดียวสิบล้านวิวคนดูเนี่ย สองสองสี่มันเป็นปีที่ว่าเราจะพุ่งแบบว่า จนบางคนว่าเอออาจารย์ขาขึ้นขาลงขาอย่างเนี้ยเนี่ยสองสองสี่เนี่ยอาจจะเป็นขาขึ้นที่ว่ามันขึ้นไปสุดๆเลยอ่ามันเป็นขาขึ้นที่ว่าว่าทั้งโด่งทั้งเด่นทั้งเด่นทั้งดังทั้งแบบว่าเหมือนกับพุ่เลยแบบปึ้งเลยอ่ะแบบว่าปีปีสองสองสี่มันเป็นปีปฏิวัติปีเปลี่ยนแปลงแล้วก็อะไรที่เราตัดสินอ่ะ ตัดสินใจอ่ะอ่าอาจจะว่าถูกหรือผิดเราต้องรับผิดชอบเพียงผู้เดียว เข้าใจไหมอ่าไม่ว่าผิดไม่ถูกเรารับผิดชอบเพียงนี้อาตมาก็เหมือนกันอาตมาอ่าอะไรนะอาตมามาดูรหัสถอดรหัสใช่ไหมอาตมาอายุสี่สิบเอ็ดอ่า สี่สิบเอ็ดนี่เป็นอ่าเป็นปีที่ว่าสองสองสี่ เป็นปีปฏิวัติอาตมา อาตมาจะเล่าอาตมาหน่อยหนึ่งว่าเป็นปฏิวัติยังไง ปกติชื่อคนเราเนี่ยพ่อแม่ให้มานี่ในนี้ใครเคยเปลี่ยนชื่อบ้างนะยกมือขึ้นสิโอ้โหหมดเลย <laughs> อันนี้ก็เปลี่ยนอันนี้ไม่เปลี่ยนใช่ไหมอันนี้แสดงว่ารักแม่มากโอ้โหเนี่ย กี่คนนะเกือบสิบคนนะมีคนเดียวไม่เคยเปลี่ยน โอ้แสดงว่าเห็นไหมแปลกนะอาตมาเองก็เหมือนกันนะปกติเนี่ยครอบครัวอาตมาไม่เห็นนะมีใครเปลี่ยนชื่อตอนหลังมีน้องชายไปเปลี่ยนชื่อเนี่ยไม่รู้เปลี่ยนหลังจากโยมพ่อแล้วตอนนั้นโยมพ่อยังอยู่นะน้องชายเปลี่ยนนะเพราะว่าโยมพ่อก็บ่นเฮ้ยเปลี่ยนชื่อมาก็เหมือนเดิมเงินก็ไม่เก็บงานก็ไม่อันนี้เนี่ยอะไรก็ยังเหมือนเดิมเลย สุดท้ายก็แกก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะน้องชายเพราะว่าบางทีเราเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรปุ๊บชีวิตอาจจะเปลี่ยนแต่มันก็ไม่เปลี่ยนนะบางคนมันสุดท้ายมันต้องดูที่ว่าเราเราสันดานเรานิสัยเราที่เขาสร้างมาเนี่ยปุ๊บเราไปปรับปรุงไปแก้ไขไปโอนไปย้ายไหมอะไรไหมเนี่ยที่จริงมันต้องมาดูรหัสชีวิตเนี่ยนะเปลี่ยนชื่อเนี่ยอาตมาก็ไม่เชื่อในศาสตร์นี้นะ สุดท้ายมีคนดูมามาดูให้อาตมาตอนนั้นอาตมามาสอนถึงรุ่นยี่สิบเก้าอ่ายี่สิบเก้ารอบรอบแรกนะรอบแรกมีหมอดูชื่อมาแล้วโอ้อาจารย์รุ่นยี่สิบเก้าตอนนั้นกำลังเปิดฟรีนะคนเป็นร้อยเนี่ยนอนเกลื่อนเนี่ยศาลาเนี่ยอบรมมันเต็มประมาณร้อยห้าสิบคนเนี่ยจะตีหัวกันนะเพราะว่ามันคนมันเยอะมากๆนะ
ถูกต้องครับ
สุดท้ายพอมาเจอรุ่นสามสิบปุ๊บ ปีนั้นน่ะอาตมาอายุสี่สิบเอ็ดพอดีรุ่นสามสิบอ่าอันนี้อันนี้ก็อะไรนะคนหมอดูนะว่าอาจารย์ชื่อถนอมอ่ะโอ้โห
บอกว่าอยากอยากรู้ว่า
อาจารย์เหนื่อยอาจารย์ลำบากอาจารย์อันนี้นะอาจารย์ต้องเปลี่ยนชื่อ
ชื่อดีที่ไหนกัน
อ่าเราก็เกาเกาหัวแล้วจะเปลี่ยนชื่อเราไม่เคยมีใครมาทักเราให้เปลี่ยนชื่อนะ
คน
พอคนนี้ว่าให้เปลี่ยนชื่ออาตมาเลยตัดสินใจเปลี่ยนชื่อเลย เปลี่ยนชื่อจะเปลี่ยนเปลี่ยนแต่ชื่อปั๊บอ่าอาตมาชื่อ
เขาเปลี่ยนเพราะความชอบ
Thanom pongmia ใช่ไหมอ่า Thanom pongmia อ่า
เขาไม่เชื่อตั้งแต่แรกเลย
สมมติว่าจะเปลี่ยนแต่ชื่อถนอม
เขาเปลี่ยนเพราะว่าเขาไม่ชอบชื่อเก่า
แล้วนามสกุลปงเมียไม่ได้ต้องเปลี่ยนทั้งนามสกุลทั้งชื่อเลยโอ้
โอ้โห
เนี่ยเห็นไหมปฏิวัติเลยอาตมาอ่ะเอาหานามสกุลให้ใหม่แต่ตอนนั้นน่าจะปีหนึ่งสี่ ประมาณสองศูนย์
มา
หนึ่งสี่โยมพ่อไม่อยู่ละอาตมาก็อ่ะเปลี่ยนก็เปลี่ยนแล้ววะ
อืม
อ่าเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลเลยพอเปลี่ยนป๊อปเป็นชื่ออะไรป่ะ เดี๋ยวให้เราอ่านดูว่าชื่ออาตมาชื่ออะไร ชื่ออาตมาใครจะอ่านถูกมันนะ
ไม่รู้ว่า
ปกติเปลี่ยนชื่อจักรินจารุกรแต่พอไปอำเภอปุ๊บจารุกรมันเป็นนามสกุลมีคนใช้แล้ว เราต้องไปหาเปลี่ยนใหม่ไม่เอาเอาไม่ได้มันก็ต้องเติมเลยนะ ทอทงไป
นอนเนน
จารุกร และแล้วอันนี้พออะไรนะคนที่พิมพ์เปลี่ยนชื่อให้เนี่ยเขาก็บอกว่าเอ๊ะจะอ่านยังไง เขาก็อ่านไม่ถูกเหมือนกันนะเขาก็เลยจา จารุ กะละทะ ฮะแล้วเราแปลกๆตลกตลกนะ จักรินจารุกะละทะ
จารุกาลทะ
เวลาจะมาเอ่ยชื่อเวลามีงานสืบดอกสืบชะตาครูบาน้อยมา เมื่อก่อนชื่อพระอาจารย์ Thanom pongmia ท่านก็อ่านได้นะวันนี้มาอ่านนะชื่อชื่อ
อ่า ลื่นเลย
พระ อาจารย์จักรินเมื่อก่อนแต่มันมีป้าย
จารุกาลทะ
จารุอะไรอ่ะเออเออกะละทะอะไรจารุกรจารุกรโอ้ชื่อแต่มาเริ่มมีปัญหาละเวลาหลวงพ่ออ่าน
เริ่มไม่ work แล้ว
แต่มาใช้ชื่อนี้ประมาณสองปี โอ้โหดุเดือดมากๆรุ่นต้องต้องถามหมอหมอหมอเลยนะหมอรถมาเรียนรุ่นสามสิบพอดีไหมรุ่นนั้นน่ะไม่ใช่
ได้เงินล้าน ผม ผมเรียน
สามหกรุ่นปิดอ่ะ
อ่าใช่ใช่
รุ่นสามสิบสามเอ็ดเนี่ยสามสองเนี่ยดุเดือดมากๆนะเพราะว่าปีนั้นน่ะทั้งเดือนทั้งปีเลยนะดุเดือดมากๆอ่าละอ่าพอนี่ป๊บโอ้โหอาตมาก็เป็นข่าวด้วยนะเป็นข่าวออกไปเนี่ยไปสอนที่อ่าศรีมาอโศกคนร้อยห้าสิบคนมีรายการทำอมรออนทัวร์มาถ่ายทำอาจารย์นวดถนอมสุขภาพพระอาจารย์ถนอมจักรดูกโอ้โหออกข่าวไปประมาณดังไปเลยเสื้อเหลืองรู้จักอาตมาหมดเลยอ่าเสร็จแล้วพออันนี้ไม่พอนะอ่ามีชื่อมีเสียงดังหมดแล้วก็เหมือนกันพอมีชื่อมีเสียงดังแล้วใครมาหาเปล่าสสจมาหาสสจเข้ามาเดี๋ยวภาษีก็เข้ามาเดี๋ยวก็อะไรนะศาลเข้าเข้ามาเอาหมายมาละจากสจมาเตือนละอันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ไปหาไปหาป๊บเขาว่าอย่างนี้อย่างนั้นอ่าแล้วก็ยังเราก็ยังสอนกันอยู่แล้วก็หมายศาลก็มาละทีนั้นหมายศาลมาแล้วก็ยังสอนกันอยู่อ่าหมายศาลหมายค้นมาแล้วก็ยังแล้วก็ยังเปิดสอนอยู่สุดท้ายปีสองศูนย์หนึ่งสี่เพราะว่าของอาตมานี่มันจะเป็นปีไตรวัฒน์ประมาณสองศูนย์หนึ่งสี่ถึงสองศูนย์หนึ่งห้า ที่เจอช่วงช่วงที่เปลี่ยนชื่อพอดีนะเพราะว่ามันเป็นสองสองสี่ พอเลยนะอ่าสองศูนย์ปลายสองศูนย์หนึ่งสี่มาปุ๊บอ่า มันจะเป็นช่วงกลางกลางอายุอาตมาเพราะอาตมาเกิดเดือนมิถุนาใช่ไหม อ่า เสร็จแล้วไงต่อสุดท้ายมาคลอดธันวาเนี่ยประมาณคลอดเนี่ยอ่ามาเลยนั่งเรียนกันประมาณสี่เป็นร้อยเต็มศาลาเนี่ยบางกลุ่มพี่เลี้ยงกันอยู่กอไผ่นึงกอไผ่นึงมาขมุนตุ้ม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 รถเนี่ยกันในสงครามอิรักอิรักเอ่ออิสราเอลเนี่ยมาทั้งตำรวจตำรวจทหารสสจมา สั่งเลยบอกว่าอะไรนะ อ่าเอาหมายค้นมาอะไรมาปุ๊บแล้วก็ ข้อสุดท้ายเนี่ยขอให้สั่งหยุดการอะไรการเรียนการสอนโอ้อาตมาว่าหยุดไม่ได้แล้วเพราะว่าคนจะมาเรียนเนี่ยเขาซื้อตั๋วอาตมาก็ฝืนไปสอนไปพอสุดแล้วมาสอนจบไปปุ๊บ เสร็จเลย ขอให้ไปรายงานตัวที่ไหน รายงานตัวที่สผอ ปีใหม่ปุ๊บเรื่องงานเข้าเลยสองศูนย์หนึ่งห้าก็ต้องไปรายงานรายงานปุ๊บเขาก็บอกว่าเซ็นยอมรับก็พอแล้วเราก็เซ็นยอมรับแล้วก็ขึ้นทรงขึ้นศาลทั้งศาลชั้นต้นศาลศาลแพ้ไม่ใช่แพ้หรอกเพราะเราเซ็นยอมรับก็เขาให้ ลงโทษหนึ่งปี ลงโทษหนึ่งปีแล้วก็อะไรนะ จำคุกหนึ่งเออไม่ใช่ลงจำคุกหนึ่งปีแต่
รอ
แต่อะไรนะ แต่รับสารภาพเดี๋ยวหกเดือน น้องชายก็ทำมีคนมาประกันไหมตอนนี้เขาไปประกันมาแสนออกมาห้ามออกนอกประเทศตายเลยกูไปไม่ได้เลยจะกลับไต้หวันวีซ่าก็จะหมดแล้ววันนะเลยบางที่จะออกไปก็ต้องทำเรื่องขอโอ้โหลำบากมากตอนนั้นนะเนี่ยสองสองสี่เนี่ยเลยจำได้แม่นมากนะบวชมาสี่สิบปีไม่เคยไปผ่านไปศาลที่อะไรนะอาเขตเนี่ยข้างหลังอาเขตผ่านไปทุกวันไม่เคยอะไรแต่วันนั้นได้ไปขึ้นศาลปีนั้นขึ้นไปศาลสองสามรอบอ่ะ โอ้โหเลยก็รู้เลยว่าอะไรนะ สองสองสี่เนี่ยดุเดือดจริงๆปีนั้นเสร็จแล้วอะไรนะ สรุปแล้วพอจบปุ๊บก็อ่าไม่มีอะไรก็คือโดนปรับไป หกพัน หมื่นสอง บาทแล้วก็รับสารภาพเรือ หกพัน แล้วก็ไม่ทำละอาตมาขายรถตรงรถตู้อาตมาจะไม่อยากจะอยู่อาตมาอยากจะไปอยู่กับอะไรนะปู่เนนคำแล้วไม่ใช่ ไปเจอปู่เนนคำที่อเมริกาตอนนั้นปีหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะฮะแล้วก็อยากจะไปอยู่อเมริกาไม่อยากจะอยู่เมืองไทยละ ใจมันรู้สึกว่าอะไรนะทำดีที่สุดแล้วอะไรที่เพลงอะไรนะอะไรหินเหล็กไฟมามันมามีคนเห็นใจอะไรนะบางทีโอ้บางทีวันนั้นฟังเพลงแต่กำลังใจเพลงแต่เศร้าๆนะแต่สุดท้ายก็อ่ะไม่เป็นไรละขึ้นขึ้นมาที่จริงไม่อยากจะสอนแล้วนะอยากจะล้างมืออยากจะแขวนนวมละแต่สุดท้ายก็มาเริ่มต้นใหม่ประมาณปีคศสองพันแปดที่จริงอ่าพอดีไปก่อนที่ใช้ชื่อจักรินจารุกรเนี่ยมีปัญหาไปเจอหมอที่ดูชื่อโอ้อาจารย์ชื่ออะไรชื่อจักรินจาจักรินจารุกรอาจารย์เขาก็ยังไม่รู้แต่มามีคดีความนะชื่อนี้ระวังติดคุกนะถ้าไม่เปลี่ยนติดคุกเนี่ยเฮ้ยอาตมาตกเลย
เฮ้ อะไร
อะไรเนี่ยพอดีอาตมากำลังอยู่ระหว่างคดีเนี่ยเขาว่าอาจารย์ต้องเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนชื่ออะไรดีอ่ะ เอายังไงก็เอาแล้วก็เขียนชื่อเก่าให้เออชื่อนี้ยังดีกว่าเนี่ยกลับมาชื่อใช้ชื่อเก่า Thanom pongmia เหมือนเดิมใช้ชื่อนี้ไปสองปีนะเพราะว่าบางทีจารุกงจารุกรอะไรนะก็จะอยู่ในกรงนะอาตมาก็เชียร์กรงไปแล้วนะเออ
เรียกผมไม่เคยเรียกอาจารย์
เออตอนหลังนี่
ผมก็เรียกอาจารย์ถนอมตลอด
เมื่อก่อนนะอีกอันหนึ่งเขาว่ามันทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่คลื่นเราส่งคลื่นไปเวลาอาตมาสอนเมื่อก่อนเนี่ยอาตมาว่าอาตมาอะไรนะ มาสอนพวกเราเนี่ยจะมาเอาเท้าเนี่ยเข้าไปอยู่คุกหนึ่งข้างอีกหนึ่งข้างอาตมาจะเข้าไปเมื่อไหร่ไม่รู้อาตมาจะพูดย้ำบ่อยๆไปเกือบทุกข้อแต่อาตมาเนี่ย
ส่งขึ้น
สงสัยตอนหลังเนี่ยเออได้ไปเข้าไปคุกหนึ่งข้างทีนี้นะเออแค่เหลือข้างเดียวกำลังอยู่ระหว่างตัดสินจะโดนไม่โดนอะไรนะไปอันนี้ปุ๊บสุดท้ายก็เออไม่เอาละคืนอันนี้ไม่เอาไม่ไม่ไปอยู่คุกละเลยก็ไปเข้าคุกเนี่ยช่วยหมอหมอตอนนั้นกำลังอยู่ระหว่างคดีอาตมาไปช่วยหมอหมอเขียวไปที่ภูเก็ตไปคุกหญิงไปสอนอะไรนะไปเนี่ยเขาเรื่องดังดีทงดีท็อกอะไรที่โค้ชภูเก็ตโอ้โหไปเข้าไปดูแล้วโอ้ไม่ไหวนะคุกนี่แอดในอัดนั่นนะดูไปเยี่ยมคอร์สที่เมืองสุรินทร์อีกคุกที่หลายๆที่เนี่ยเขาคือว่าไม่แน่นะมันจะอาจจะไปแก้เคล็ดนะไหนๆก็เราเขา
เข้าเข้าไปแล้ว
เขาเขาเขายังไม่ได้จับเราไปเราเข้าไปดูกันว่าเป็นยังไงสังเกตอาการอ๋อไม่มีอะไรอ๋อก็โอเคออกมาแล้วก็นี่แหละชื่อนี่มันอาจจะว่ามันมันมีอะไร น่ากลัวเหมือนกันนะบางทีอาตมาเลยสุดท้ายกลับมาใช้ชื่อเดิมก็ชีวิตก็กลับมาสู่สภาวะปกติ Thanom pongmia หรือว่าเจ้าครูถนอมเหมือนเดิมยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ใครใครใครที่เปลี่ยนชื่อไปแล้วเป็นไงบ้างดีหรือไม่ดีหรือว่าไง
ดี ดี
นะดีใช่ไหมอันนี้เปลี่ยนชื่อมาแล้วรุ่งเลยใช่ไหม
ดี อันนี้ไม่สบาย
อันนี้ไม่สบายเลย เปลี่ยน
เปลี่ยนตอนไม่สบาย
เปลี่ยนตอนไม่สบายแล้วก็ไม่สบายเลยว่าหายเลย
หายเลย
หายเลยอ่ะโอ้โหแสดงว่าชื่อเนี่ยอันนี้อาถรรพ์เหมือนกันนะนี่แหละ ที่ว่าสองสองสี่เนี่ยเป็นเปลี่ยนแปลงปฏิวัติชีวิตเรามาเนี่ยเปลี่ยนแปลงตอนที่อายุสี่สิบเอ็ดเนี่ยโอ้โหแบบหนักมากเลย
เปลี่ยนแล้วก็ดี
เจอเข้าลงคดีความขึ้นลงขึ้นศาลแล้วก็ลูกศิษย์เนี่ย
เก่ามันเสือ
ตอนมาสอนมาประมาณสามสิบคนเนี่ย
พระนาง
ลูกศิษย์น่าจะเกินหลักพันหลักสี่ห้าพันนะ
โค
โอ้โหจากมามาถึงรุ่นสามสิบปุ๊บลูกศิษย์แตกหักกันเป็นสองฝ่ายเลย
แต่ถ้าเก่าเสือ
ฝ่ายไหนฝ่ายลูกศิษย์เก่าลูกศิษย์ใหม่
เสือยักษ์
แต่มาต้องหอบลูกศิษย์เนี่ยเปิดเรียนที่นี่ปุ๊บเพราะลูกศิษย์เก่าไม่ยอมใช่ไหมต้องหอบไปโน่นหนีไปท่าตอนไปเรียนที่ท่าตอนกันรุ่นสามสิบเอ็ดเราต้องนั่งรถโอ้โหเป็นขบวนยาวเลยโอ้ยชีวิตเราทำไมเหมือนกับละครชีวิต
เสือ
<laughs> สนุกดีเหมือนกันเนอะสองสองสี่นี่
เป็น
เลยก็
น้ำ
พูดตรงๆมันดุเดือดดีมันจะคือว่าในในตารางคลื่นเก้าชีวิตเราเนี่ยนะเราจะจำได้แม่นที่สุด
สอสลา
จำได้แม่นที่สุดเราย้อนไปสมมุติว่าใครที่ผ่านไปแล้วนะครับหมอรถผ่านไปแล้วหมอรถเจออะไรบ้างสองสองสี่
สี่
นั่นคุยให้หน่อยได้ไหม
ผมผมลืมหมดแล้ว
ลืมไปหมดแล้วโอ้โหแกล้งลืมหรือเปล่าเนี่ย แกล้งลืมไหม
มันไม่ได้มีเหตุการณ์สำคัญ
ไม่เห็นการสอนอ่ะเราดูคุณไวๆคุณไวๆแชร์สักหน่อยสิสองสองสี่
ผมไปเดินกับนักการเมืองครับ
เดินกับนักการเมืองและอะไรต่อ
ตอนนั้นหมอวรงค์ได้เป็นสส
หมอเราเป็นสสไงต่อ
ก็ก็
เป็นบริการหรือว่าเป็นอะไร
เดินคู่เลยครับ
เดินคู่เลยนะ
จาก
ไม่มีบวช
หาเสียงนะครับ
คุ้มค่า
หาเสียงใช่ไหมอ๋อ
มันจะเทศ
แล้วเป็นไงแล้วก็เป็นช่วยท่านช่วยอะไรท่าน
ก็ช่วย ช่วยหมอ ตอนนั้นก็ อยู่ทีมงานเข้าพรรคประชาธิปัตย์เข้าอะไร
อืมเป็นก็เข้าวงการการเมืองว่างั้นเนี่ยอยู่ในวงการการเมืองทั้งขาวทั้งดำทั้งเทาทั้งอะไรลุยกันหมดเอาหมดเลยนะ โอเคใครใครที่ยังไม่ถึงอ่ะยกมือที่ยังไม่ถึง โอ้มีเยอะเลยถ้ายังไม่ถึงเนี่ยให้เราให้ย้อนกลับไปเก้าปีข้างบนสมมติว่าของ
ครับ
ของอันเนี้ยอายุเท่าไหร่นะห้าห้าสิบห้าสิบเจ็ดใช่ไหมห้าสิบเจ็ดอยู่ตรงไหนห้าสิบเจ็ดให้อยู่
อายุสิบห้า
ปีห้าสิบเจ็ดอยู่ห้าสิบแปด
เป็นสาวพอดี
ประมาณสองศูนย์สี่ สองศูนย์สี่เก้าตอนนี้มันสองศูนย์เท่าไหร่ สองศูนย์สองสามเราต้องขยับขึ้นไปอ่ะสองศูนย์สี่เก้าขยับขึ้นไปสี่สิบแปด สองศูนย์สี่ศูนย์ อายุสี่สิบแปดตอนนี้ก็ยังไม่ถึงอีกใช่ไหม
ขยับขึ้นไปอีก
ขยับขึ้นไปอีก อายุสามสิบเก้า
ยังไม่ถึงอีก
สองศูนย์สามหนึ่งยังไม่ถึง ขยับขึ้นไปอีกอายุเท่าไหร่สามสิบพอดี เนี่ย
เอาแล้ว
อายุสามสิบพอดีสองศูนย์สองสองเดี๋ยวดูว่าเวลาเขาผ่านไปอย่างเดียว เดือนสิบเอ็ด
ค่ะ
ก็ผ่านไปเนี่ยเพิ่งผ่านไปเนี่ยมันเพราะว่าเราต้องนับเดือนสิบเอ็ดจนถึงเนี่ยเขาอยู่ระหว่างเพิ่งผ่านไปสองศูนย์สองสามเนี่ย
เดือนเดียว
ที่ปีที่แล้วเนี่ยเรามาดูว่าเป็นยังไงบ้างปีที่แล้ว
เป็นยังไงครับ
นะมอง
อ่ะเล่าสิ
มองมองแล้วยิ้ม
จำไม่ได้
ตัดสินใจอะไรมี
อะไรนี่เพิ่งผ่านมา
เออเหมือน
อะไรตัด
ปีเดียวจำไม่ได้
ตัดสินใจ หลายๆอย่างค่ะเรื่องงาน
ตัดสินใจมาคบกับหมอรถไม่ใช่
เรื่องงานแล้วก็ มีหลายเรื่องค่ะที่
เริ่ม
หลาย
เป็นเรื่อง
เดินเพจเองไหม
เรื่องใช่ไหม
ใหม่
เรื่องใหม่ๆใช่ไหมเรื่องดีๆเป็นการ
ทำธุรกิจเอง
ๆทำทำเองใช่
ตัดสินใจที่ว่า หลายอย่างที่แบบไม่อยากจะตัดสินใจจะเป็นต้องตัดสินใจใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออเนี่ยเห็นไหมอายุสามสิบที่จริงเราอยากจะรู้ไหมว่ามันเป็นยังไงบ้างแล้วก็เราย้อนไปอดีตอีกไปก็อายุยี่สิบเอ็ดอ่าเนี่ยอายุยี่สิบเอ็ดเป็นไงบ้างปีนั้นก็ดุเดือดไหม
ยี่สิบเอ็ด
กำลังขึ้นมัธยมมัธยมปลายอะไรอยู่
กำลังใช่โอ้โหขายของเยอะแล้วก็เหมือน มันมันมันพลิกผันเยอะค่ะแม่ไปเมืองนอกหนูขายคนเดียวอะไรเงี้ยแล้วคือตอนแรกช่วยกัน
พลิกผันเยอะ อ่า
ทีนี้แม่เขาก็ต้องไปเมืองนอกดูแล
อืม อืม
ป้าป๊าอะไรเงี้ยแล้วหนูก็อยู่คนเดียวอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมต้องทำเองอะไรเองหมดเลย
ทำทำเองหมดใช่
เนี่ยเห็นไหมปีอายุยี่สิบเอ็ดกับปีอายุสามสิบเนี่ยคล้ายๆกันเลย อ่าแล้วปีที่สามสิบสามสิบสามเนี่ยมันก็เหมือนเหมือนกันทำนองนี้แหละ
ใช่ค่ะช่วงนั้นหนูก็บินไปเยอรมันด้วยยี่สิบเอ็ดพอดีใช่
อ่า อ่า นั่นแหละเห็นไหมมันจะเป็นปีที่ว่าถ้าปีสองสองสี่เนี่ยเปลี่ยนแปลงถูกแล้วเราจะดูแถวนี้เลยนะห้าสิบเจ็ดสี่สิบหกสามสิบเก้าสามสิบยี่สิบเอ็ดสิบสองปีสิบสองปีนี่ก็เนี่ยสองศูนย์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 สี่เนี่ยก็เปลี่ยนแปลงเหมือนกันเนี่ยมันจะเห็นเห็นทางโอ้มันมีละครชีวิตจำได้ดูเดือดได้อะไรเนี่ยเข้าใจไหม
เหมือนมันเปลี่ยนแปลงอ่ะ
แต่ผมผ่านแล้วก็ไม่เจอแล้ว
เราผ่านไปเราก็ดูข้างล่างสิ มันก็ขยับไป
ยังจะเจออีกเหรออาจารย์
ฮะเออ
เฮ้ยเจออีกเหรอ
อ่าสมมติว่า
ต้องเจอแล้วมั้งอาจารย์
สอง
ต้องเจอในชีวิตอ่ะ
อย่างกับหมอรถเนี่ยอายุอายุยี่สิบห้านะเรามาดูยี่สิบ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าจุดห้า
ห้าเจอ อายุห้าจุดห้าสองสองสี่เจอตรงนี้ใช่ไหมยี่สิบห้าอายุสองศูนย์ศูนย์สี่อ๋อเจอการเปลี่ยนแปลงปฏิวัติเมื่อกี้บอกว่าจำไม่ได้ตอนนี้เริ่มอันนี้ละ <laughs> ไม่ไม่อยากจะพูดเดี๋ยวคนข้างๆรู้
ไม่ไม่อยากจำอะไรแล้วนะ
เราต่อไปอ่ายี่สิบห้าเรามาดูอายุสามสิบสี่เห็นไหมมันก็มีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันมันลงมาอีกอายุสี่สิบสามเฮ้ย ปีนี้พอดี
เอาแล้ว
เห็นไหมเรื่องมันก็จะเป็นเรื่องอ่าบางครั้งครับว่าประวัติศาสตร์ย้อนรอย
มันผ่านมาแล้วใช่ไหมอาจารย์
นิยายน้ำเน่า อ่า
ผ่านวันเดือนเกิดมาแล้วคือผ่านไปแล้ว
ใช่ใช่เนี่ย ผ่านไปแล้วสองสองเนี่ยสองสองเดี๋ยวนะเมื่อกี้ยี่สิบห้าจะยี่สิบห้าสามห้าสี่สิบสามอ่าสี่สิบสามสองศูนย์
สี่สิบสาม
สามสิบสาม
เอ๊ะ เอ๊ะยี่เอ่อใช่สี่สิบสามมันผ่านไปแล้วผ่านไปแล้วเพราะว่าของเรานี่เดือนไหนเดือนสี่ เดือนสี่ก็น่าจะผ่านละปีที่แล้วเนี่ยอ่านะสี่สิบสามผ่านแล้วสองศูนย์
เดือนสี่ก็เรียนมศสนี่ไงอาจารย์
เออนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะตัดสินใจโรงเรียนอ่าเนี่ยมันคล้ายๆว่าพอสี่สิบสามไปปั๊บห้าสิบสองเราก็ดูได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราย้อนไปดูข้างบน เราก็มาดูข้างล่างถ้าใครที่ผ่านไปแล้วมาดูข้างมันจะเหตุประวัติศาสตร์มันจะซ้ำรอยมันจะเหมือนเหมือนเดิม
ของผมมันไม่ได้เจออะไรที่แบบ บึ้มบึ้มอ่ะ
บึ้มบึ้มอ่ะ
มันก็เลยไม่ได้จำอะไรที่มันบึ้มบึ้ม
แล้วไม่จำอะไรไม่ไม่จำอะไรที่มีแบบว่าอ่าอะไรนะปืนคน
เนี่ยอย่าง อย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยสี่สามมันก็ไม่มีอะไรมันก็คือ ถ้าถ้าช่วงช่วงเดือนเกิดพอดีก็
ไปบวช
ก็ที่เรียนมศสเนี่ย
เลยอันนี้อันนี้จะจำได้เก้าปีที่แล้วอ่ะ
โอ้โหไม่ไม่อยากจำอะไรทั้งสิ้นเลย
สั่ง ไม่อยากจะจำแต่ว่าคนที่ไม่อยากจะจำนี่บางทีอ่าอะไรนะ
เฮ้ยสอง ถูก
อดีตมันผ่านไปแล้วไม่ต้องไปสนใจมันทำปัจจุบันให้ดีที่สุดอ่านะ
ของเราเจออะไร
โอเคไหมของของคุณเล็กกับคุณเล็กผ่านไปยัง
ของเล็กอายุแปดสิบเก้าอะค่ะ
แปดสิบเก้าโอ้โหยังไม่ถึงเลย อ่าอาตมาว่าตอนนั้นอาตมาก็ไม่อยู่แล้วนะแปดสิบเก้านี่อาตมาก็ไปละอ่าถ้าเราอยากรู้ว่ามาขอมาขยับขึ้นมาหน่อยแปดสิบเก้า
เราต้องย้อน
ที่มันบวกกันนะคะ
อ่า
นิมนต์
ฮะ
จะเป็น
อาจารย์อยู่สักกลับหนึ่ง
มันเจ็ดสิบเก้าเก้าสิบเก้า
สักกลับหนึ่ง หนึ่งปีเลยนะ แปดสิบเก้าหารแล้วโอ้โหแปดสิบเก้าอีกก็อีกอีกปีเดียวก็เก้าสิบเก้าแล้วใช่ไหมแปดสิบเก้าขยับมาเป็นแปดสิบเก้าขยับมาแปดสิบขยับมาเจ็ดสิบเอ็ดขยับมาหกสิบสอง
เนี่ย
ตอนนี้ยังไม่ถึงเลยเนาะ
มอง
ขยับขึ้นไปอีกอายุห้าสิบสามเฮ้ย
คนก็ดู
ปีนี้พอดีเลย
เขาก็เป็น
ใช่ไหมสองศูนย์สองสาม
ค่ะของเปิ้ลก็ตัวนี้
อ่ามันบอกว่าใช่ใช่ปีนี้พอดีเลย ห่านมันมาใช่คนที่กำลังคิดอยู่
มันเป็นน้อง
จำได้ไหม